แต่ก่อนยังไม่มีอ่างห้วยทรายขมิ้นเกี่ยวกับน้ำในการทำนาหรือการเกษตร มันก็ขาดขาดเขินๆเพราะว่าปีไหนฝนแล้งปุ๊บ การทำนาก็ไม่ได้ผลปลูกผักก็ไม่ได้วัวควายจะกินน้ำก็ไม่มีครับสมัยแต่ก่อนครับ
ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จังหวัดสกลนครได้รับอิทธิพลจากพายุโซนร้อนตาตัส แล้วก็พายุโซนร้อนเซินกานะครับก็ส่งผลทำให้มีปริมาณน้ำไหลจากเทือกเขาภูพานลงสู่อ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นกว่า สามจุดเจ็ดห้า ล้านลูกบาศก์เมตรส่งผลทำให้น้ำเอ่อล้นทำนบดินและกัดเซาะชำรุดเสียหาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้ารับอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ให้หน่วยราชการต่างๆรีบแก้ไข ปรับปรุงอ่างเก็บน้ำให้ใช้การได้ โดยเร็ว สิ่งเหล่านี้นะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ให้นะครับก็ส่งผลทำให้ เกษตรกรนะครับสามารถนำน้ำนะครับที่ได้จากอ่างเก็บน้ำเนี่ยนะครับ ไปเพื่อการเพาะปลูกนะครับโดยเฉพาะในฤดูฝนประมาณ สามพัน ไร่แล้วก็ในฤดูแล้งนะครับประมาณ หนึ่งพัน ไร่ แล้วก็นำน้ำนะครับทั้งสองตำบลก็คือตำบลขมิ้นและตำบลพังขว้างอ่ะก็นำน้ำส่วนนี้ครับไปเพื่อการอุปโภคบริโภคและการประปาหมู่บ้านได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับอีกทั้งนะครับ ชาวบ้านหรือเกษตรกรในในรอบอ่างเนี่ยก็สามารถที่จะ หาจับสัตว์น้ำในอ่างเก็บน้ำตรงนี้ซึ่งมีพื้นที่กว่า หนึ่งพัน ไร่เนี่ยใช้เป็นอาหารได้นะครับ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้น
ผมต้องขอขอบพระคุณครับในหลวงรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบ ที่ทรงเมตตาสำหรับประชากรหรือชุมชน บริเวณอ่างห้วยทรายขมิ้น ให้มีความอยู่ดีกินดี และให้มีรายได้เพิ่มขึ้น อย่างตัวผมนี่มีความภูมิใจมากครับ ไม่สามารถที่จะ กล่าวออกมาเป็นคำพูดได้รู้สึกตื้นตันใจที่พระองค์ท่านทรงเล็งเห็นความทุกข์ยากของประชาชนมาสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นให้กับคน ตำบลพังขว้างตำบลขมิ้นได้ใช้และมีความอยู่ดีกินดีขึ้นทำให้ประชาชนรู้สึกขอบคุณมากครับผมครับ
นี่คือความภูมิใจที่ได้น้อมนำโครงการตามแนวพระราชดำริ มาสืบสานต่อยอดพัฒนาโครงการต่างๆเพื่อให้ประชาชนเกิดองค์ความรู้ให้อยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน